ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอวิวแสนล้านของครูเพอรี่นะคะ มาชมวิวแสนล้าน หอมสะกดใจ หัวใจ มาเจอกันเวอร์ชันนั่งมั้งนะจ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ พอดีขาตั้งกล้องครูเพอรี่นะคะ ขี้งอนนิดนึง อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอ สงสัยว่าออเดอร์พันล้านจะเข้ามา สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า ความภักดีไม่สลาย ลมหายใจมีให้เธอ หอมสะกดใจ หอมสะกดทุกสายตา ประชาชี บนโลกใบนี้ <laughs> ครูพลีติงตองนิดนึงนะจ๊ะ มันคือความจริง คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย ก็เข้ามาฟังได้เลย บอกเลยวันนี้นะ หัวข้อดีมากๆ หัวข้อในวันนี้นะ จะทำให้ใครหลายๆคนได้ตื่นรู้เยอะแยะมากมายเลย แม้กระทั่งครูเพอรี่เองนะ ไปเรียนมาก็ยังตื่นรู้เองเลยนะ เพื่อชีวิตเธอ ไม่ว่าต้องเจออะไร วันนี้เสื้อครูเพอรี่สวยไหมคะทุกคน <laughs> มหาเศรษฐีให้มา ครูพิลินนั่นเอง ต้องขอบคุณครูพิลินมากๆ เสื้อสวยๆ ลมหายใจมีให้เธอ อยากจะลุกขึ้นเต้นมากเลยอะ <laughs> แต่ว่ากล้องเตี้ยนะวันนี้ <laughs> ลุกไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณครูพลอยคนสวยมาแล้วมาแล้ว เย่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  อ่ะแดนก่อนนะจ๊ะ เบิกบานกันก่อนเร็ว มาดูวิวแสนล้านสวยๆของครูเพอรี่เองนะคะ วิวแสนล้านด้านหลัง ตายนับจากนี้ ความภักดีไม่สลายร้องผิดร้องถูกก็ช่างมันเอาแค่หัวใจเบิกบานก็พอ ให้ใจมีให้เธอภาพชัดเสียงชัดนะจ๊ะมหาเศรษฐีทุกท่าน ตอนนี้เขากำลังมีการประกวด บ้าแล้วรวยไร้ขีดจำกัดอยู่นะจ๊ะทุกคนค่ะใครสนใจนะคุณสามารถที่จะทำได้เลยนะ หนึ่งร้อยรางวัลรางวัลละห้าพันบาท โอ้เสียงดังมาก เสียงดังมากเลย โอเค สักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
พ่อค้ามือใหม่ไลฟ์ขายของแนวไหนก็ได้ ชีวิตจริง
ใครใช้ เอ ไอ เอส ก็ใช้ เอ ไอ เอส Point กันค่ะ ใครชอบกาแฟแบบแต้วก็เช็ค Point แล้วใช้เลย
ได้ยินไหมคะทุกคนค่ะพอดีเสียงข้างนอกดังมากๆเลยนะครูพอดีไม่แน่ใจว่ามันจะได้ยินหรือเปล่านะคะ อ่ะ มา เริ่มได้ บ่ารู้รวยบ่ารู้รวย ภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคนค่ะถ้าภาพชัดเสียงชัดนะครูพอดีจะไม่เสียบไมค์นะคะ โอเคนะคะวันนี้จะมามาแบ่งปันทุกคนนะอยากที่จะแบ่งปันทุกคนมากๆเลยแม้กระทั่งครูเพอรี่เองนะคะไปเรียนรู้มานะจากแม่ครูสิตานะคะเราเองก็โคตรตื่นรู้มากๆเลยนะในเก้าสิบวันโขกจิตปรับใจนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ได้ยินไหมคะรบกวนบอกสักนิดนึงนะคะถ้าไม่ได้ยินนะเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ครูเพอรี่จะเปิดวิวแสนล้านด้านหลังนะคะ เลยรู้สึกว่าเสียงรถดังมากๆเลย ได้ยินกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่ได้ยินจะใส่ไมค์นะคะ ว่าฉันมันบ้า ได้ยินไหมคะ รบกวนมหาเศรษฐีผู้ใดที่ฟังอยู่นะจ๊ะพิมพ์บอกครูเพอรี่นิดนึงนะคะ ถ้าไม่ได้ยินนะคะจะใส่ไมค์ โอเค เริ่มเลย ลีลาลีลานะครูเพอรี่นะ <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะทุกคนจ๋า ถ้าไม่ได้ยินนะครูจะใส่ไมค์นะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย ได้ยินอยู่ใช่ไหมคะ
มันก็ได้ไหลมาเทมา อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหม
อย่ามาช้าเร็วๆสิจ๊ะ อ๋อ โอเคเริ่มเลยนะคะ เนาะในหัวข้อวันนี้นะคะทุกคนขานะคะอิทธิพลทางหัวใจของเราถ้าผ่านไปได้คุณจะไปได้ไวแน่นอนเนาะหลายๆคนไม่รู้ว่านะคะหลายๆคนไม่รู้ว่า อิทธิพลทางหัวใจของเราคืออะไรบ้างคือคนที่เรารัก คือครอบครัวของเราเนาะ บางทีบางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำอยู่ บางอย่างที่เขาทำ บางอย่างที่เขา สวัสดีน้องๆจ้าคิดฮอดเด้อคิดฮอดคิดฮอด นะคะบางอย่างที่เขาทำได้ยินไหมคะน้องๆได้ยินไหมคะตอบพี่แป๊บนึง บางสิ่งบางอย่างที่เขาทำในชีวิตครอบครัวของเราไม่ว่าคุณบางคนที่อาจจะยังมีแฟนบางคนอาจจะยังไม่มีบางคนจะมีครอบครัวอยู่แล้วมีพ่อแม่ลูกของเราอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่มันมีอิทธิพลกับหัวใจของเรามากๆคือการที่เรานั้นนะคะ จักรวาลขานรับตลอดโอเค นะคะสิ่งหนึ่งเลยที่มันมีอิทธิพลต่อหัวใจของเราและมันก็นะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่หยุดผลลัพธ์ของเราเช่นเดียวกันเนาะนั่นคือบางสิ่งบางอย่างแม้ว่าเราเองนั้นจะรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยที่แฟนเราเป็นคนแบบนี้หรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยที่เขาเขาอาจจะชอบบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้ชอบและเขาจะให้เราไปด้วยเขาจะบังคับเราหรือโน่นนั่นนี่หรือว่าเขาจะชวนเรานะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องต้องทำเลยนะคะทุกคนค่ะแน่นอนที่สุดเนาะความรักของคนเราอะค่ะ ความรักไม่ว่าจะเป็นจากพ่อจากแม่จากแฟนเรา ความรักบางครั้งมันจะต้องมีระยะห่าง บางครั้งมันจะต้องมีการเว้นระยะห่างไม่ใช่ว่าเราจะตามใจเขาไปซะทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยแต่เราไม่ได้มีความสุขไปกับเขา อย่างสมมุติว่าแฟนเราชอบไปดูบอล แต่เราไม่ได้ชอบดู เราก็จะต้องรู้จักที่จะเจรจาเจรจาสันติสันติ คือการนั้นบอกได้บอกได้คุยไปเลยว่า ฉันไม่ชอบนะฉันไม่อยากไปนะโอเคนะเธอไปเลยคนเดียวฉันก็จะมีความสุขของฉันกับการที่ฉันได้ทำงานกับการที่ฉันได้อยู่ที่บ้านกับการที่ฉันที่อยู่ที่ห้อง หรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณนั้นพูดไปเลยนะคะเพราะการที่เราไม่รู้จักปฏิเสธใครเลยการที่เราไม่ได้รู้จักเราเอาแต่ตามใจเขา เราจะลดค่าพลังพระเจ้าในตัวเรา เราจะลดค่าพลังงานพลังที่มันยิ่งใหญ่ในตัวเรา เพราะอะไร เพราะว่าการที่เรายอมและเราไม่จะรู้จักที่จะปฏิเสธซะเลย เราไม่รู้จักการปฏิเสธเลย ทุกสิ่งทุกอย่างกฎแรงดูดกฎจักรวาล สังเกตตัวเองนะคะ วันนี้คุณสังเกตตัวคุณเองว่า เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าผลลัพธ์คุณมันจะล่าช้าไปนั่นแหละนะคะ วันนี้คุณได้ยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งหรือเปล่า คุณได้บวกขาดหรือเปล่า หรือคุณแน่นอนที่สุดแหละ คุณก็รักแฟนของคุณเนาะ แน่นอนที่สุดคุณรักแฟนของคุณอยู่แล้วค่ะ แต่เราเองเขาจะต้องรู้ด้วยว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร มันจะต้องมีการเรียนรู้และปรับจูนเข้าหากัน คนละครึ่งครึ่งก็ยังดีถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่ว่าเราไปตามใจเขาไปซะหมดทุกเรื่องเลย เราก็เสียความเป็นตัวตนของเรา เสียความเป็นตัวตนของเรา แล้วเรา จะเอาความสุขมาจากที่ไหน เราจะเอาแต่ตามใจเขา เราจะเอาแต่ตามความสุขของเขา แต่เราไม่ได้มีความสุขเลย นั่นแหละ คุณไม่ได้แสดงศักยภาพ คุณไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงในตัวคุณ พลังในพระเจ้าในตัวคุณมันจะลดลง เพราะถ้าคุณเป็นคนที่ใช้กฎแรงดูดอยู่แล้วด้วย คุณเอาแต่ตามใจแฟน คุณไม่รู้จักปฏิเสธเขาเลย ทั้งๆที่คุณก็ไปกับเขาอย่างที่คุณก็ไม่ได้ชอบนะคะ วันนี้เราจะต้องกล้าที่จะปฏิเสธอะไรที่มันไม่ใช่เนาะ และบางครั้งเอง เพื่อนของเราก็จะชวนไปเที่ยวหรืออะไรโน่นนั่นนี่ แต่เราไม่ได้อยากไปเที่ยว เราอยากที่จะอยู่บ้าน ใช่ไหมคะ เราต้องกล้าที่จะปฏิเสธ ยึดสิ่งที่จะมายึดเลยนะคะ คือยึดความสุขของเราเป็นหลักนะคะ หรือจะเป็นกับพ่อกับแม่ก็แล้วแต่ ก็เป็นพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องก็ตามก็ตาม เราก็จะต้องรู้จักเจรจาสันติว่าถ้าสมมุติว่าใครจะมาพูดลบ แม่จะมาพูดลบ ลูกจะมาพูดลบ คุณบอกไปเลยว่ากำลังเทรนตัวเองอยู่ เจรจาสันติบอกไปเลยว่าเปลี่ยนตัวเองนะคะ การที่เราตอนนี้นะหนูกำลังเทรนตัวเองอยู่ การที่เรานั้นเปลี่ยนตัวเองคนเดียวมันสบายยกโคตร มันก็คุ้มค่าที่จะเปลี่ยนถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา ถ้าเราไม่รู้จักไม่กล้าที่จะปฏิเสธเลย แล้วความสุขของคุณอยู่ที่ไหนนะคะ ความสุขของเราอยู่ที่ไหน เราเอาแต่ตามใจตามความสุขของคนอื่น ตามใจเขาเหลือเกิน เรากลัวว่าเขาจะไม่กลัวว่าเขาจะโกรธ กลัวว่าเขาจะไม่รัก กลัวว่าเขาจะเลิกเป็นเพื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้ถ้าเราไม่มีจุดยืนของตัวเราเองนะคะ ถ้าการที่เราเอาแต่ตามใจคนอื่น เราไม่มีจุดยืนของตัวเรา เสียการเป็นตัวตนของตัวเรา แล้วคุณนะคะ คุณจะมีชีวิตไปแบบว่าคุณคิดว่าคุณจะมีความสุขหรือเปล่า เพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลมันต้องดำเนินด้วยความสุข ทุกเรื่องทุกราวมันจะต้องเป็นความสุขทั้งนั้น ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่เราต้องรู้จักที่กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะบอกเข้าไปตรงๆว่าฉันไม่รับลบหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเพื่อนชวนไปหรือแฟนชวนไปในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ เราก็ปล่อยเข้าไปบ้าง รู้จักมีระยะห่างในความสัมพันธ์ของเรา รู้ว่าเขาชอบอะไรรู้ว่าเราไม่ชอบอะไร ปรับตัวเข้าหากันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันต้องดำเนินด้วยความสุขอยู่แล้วคุณถึงจะดึงดูดอะไรได้ถ้าคุณไม่ได้ดำเนินด้วยความสุขคุณดำเนินชีวิตด้วยความกดดัน คุณอย่าหวังเลยว่าคุณจะได้ผลลัพธ์นะคะ เนาะและก็ไม่ต้องคิดว่า กลัวว่าจะหาใครไม่ได้อีกแล้วรักคนนี้ซะเหลือเกินรักมันเหลือเกินอะไรประมาณนี้ ทุกคนขานะคะ โลกใบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักมันมีอยู่แล้วคนที่เขารักเรามันมีอยู่แล้วคนที่ใช่สำหรับเรามันมีอยู่แล้วคนที่บุญเสมอมันจะได้เจอกันอยู่แล้วดังนั้นคือเราอย่าไปกลัวว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีคนนี้แล้วฉันจะอยู่โดดเดี่ยวฉันจะแบบว่าเป็นโสดไปนานเนิ่นนานอะไรเงี้ยครูพอดีเองนะ ก็เป็นโสดมานานก็ไม่เห็นว่าจะอะไรนะคะ ก็อยู่คนเดียวมาเนิ่นนานดีดักแล้วนะคะ นะคะบอกได้เลยนะคะทุกคนค่ะถ้าคุณอยากที่จะมีผลลัพธ์ไปได้ไว ไปได้ไวทะยานฟ้าวันนี้เราต้องกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะรับแต่เรื่องราวบวกๆตัดลบออกไปทั้งหมดยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งบวกค่ะทะยานฟ้าอย่างเดียวถ้าคุณคิดที่จะ ไปต่อวันข้างหน้าเราต้องกล้าที่จะตัดอะไรที่มันไม่ใช่เนื้อร้ายเราจะเก็บไว้ทำไมอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ คุณจงกล้าที่จะปฏิเสธกล้าบล็อกแบนเบิร์นนะคะ เราทุกวันนี้ถ้าเราถ้าเราไม่ยืนหยัดที่จะเป็นตัวตนของเราเองหลายๆคนเขาก็ ไม่ได้เห็นคุณค่าของเราเหมือนกันถ้าเราไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวเราเองถูกต้องไหมคะถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเราแล้วใครที่ไหนเขาจะมาเห็นคุณค่าในตัวเรา ถ้าเราไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ต้องกล้าที่จะปฏิเสธอะไรที่มันไม่ใช่ตัดลบออกไปให้หมด กล้าปฏิเสธกล้าที่จะเจรจาเจรจาสันติพูดคุยกันสันติว่าเออฉันไม่ชอบอันนั้นฉันไม่ชอบอันนี้นะบอกไปเลยเคลียร์ไปเลยถ้ามันไม่ใช่จริงๆแล้วถ้าคุณจะอยู่ไปแบบฝืนๆคุณจะอยู่ไปทำเพื่ออะไรนะคะ ถูกต้องไหมคะทุกคนค่ะดังนั้นคืออะไรที่มันมีผลต่อหัวใจเราเราพูดไปเลยตรงๆว่าฉันไม่ชอบแบบนี้นะเออฉันชอบอย่างนั้นนะฉันชอบอย่างนี้นะอะไรที่มันดีเราก็จูนปรับเข้าหากันแล้วชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่หรือว่าชีวิตเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะจงกล้าที่จะปฏิเสธเรื่องราวที่มันไม่ใช่แล้วไปต่อในเรื่องราวบวกๆคุณอย่ากลัวว่า มันจะไม่มีใครมารักฉันเลยฉันกลัวเพื่อนจะไม่รักฉันกลัวแฟนจะไม่รักไม่ต้องกลัวค่ะ คนมีเยอะแยะบนโลกใบนี้นะคะคนมีเยอะแยะมากมายเลยบนโลกใบนี้คุณจะ ยิ่งถ้าคุณนะคะคุณไม่ได้ฝืนกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณยิ่งได้แสดงคุณยิ่งพลังของคุณมันยิ่งกลับคืนมาพลังงานบวกของคุณมันยิ่งเพิ่มขึ้นคุณยิ่งดึงดูดได้ดีนะคะถ้าวันนี้เผลอๆวันนี้ถ้าคุณแบบว่าคุณไม่เอาแล้วสิ่งที่มันไม่ใช่มันที่ฝืนจนเกินไปคุณไม่เอาเผลอๆคุณจะเจอสิ่งใหม่ที่โคตรดีมากกว่าโคตรเพชรกำลังเข้ามาหรือแฟนที่โคตรดีมากที่สุดเลยกำลังเข้ามานะคะดังนั้นคือไปต่อเสมอนะคะในเรื่องราวที่เราคิดว่ามันถูกต้อง กล้าที่จะปฏิเสธไม่ฝืนตัวเอง กล้าที่จะ กล้าที่จะปฏิเสธถ้าใครที่มายืมตังค์นะคะ เราไม่ได้มีความสุขถูกต้องไหมเราไม่ได้มีความสุขเพราะเรารู้สึกว่ากูเครียดเหลือเกินว่ามึงจะคืนกูเมื่อไหร่วะโน่นนั่นนี่หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันไม่ใช่ต้องกล้าที่จะปฏิเสธนะจ๊ะทุกคนค่ะไปต่อเสมอยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งนะคะแล้วคุณจะดึงดูดทุกสรรพสิ่งได้โคตรง่ายโคตรสบายวันนี้เป็นตัวตนของคุณ ยืนยันยืนหยัดและยืนหนึ่งเป็นตัวตนของเราในเวอร์ชั่นของเราที่ดีที่สุดเป็นตัวของตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครเพราะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและเราไม่ได้ไปยืนบน เราไม่ได้ไปก้าวก่ายลูกของใครนะคะเรายืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งในลูกของเราไปต่อเสมอนะคะกับเรื่องราวดีๆกฎแรงดูดกฎจักรวาลใครสนใจคุณก็ทักมาหาครูพลีได้เลยนะคะมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันครูพลีแจกได้แจกให้ฟรีนะคะของแม่ครูสิตานะจ๊ะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะตื่นรู้กลับมาเป็นตัวคุณเองแล้วคุณจะดึงดูดอะไรก็ได้โคตรง่ายโคตรสบายวันนี้อย่าไปเกรงใจใครมาก เกรงใจมากแล้วคุณมีความสุขไหมฝืนมากๆแล้วคุณมีความสุขหรือเปล่าวัดที่ความสุขของเราเอาที่ความสุขของเราเป็นเครื่องวัดในการดำเนินชีวิตนะคะ วันนี้ถ้าเราอยู่แล้วเราไม่มีความสุขเราจงตัดมันออกไปซะอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขก็ไปต่อได้นะคะง่ายๆสบายๆนะคะบวกขาดทะยานฟ้าไปด้วยกันใครเจอครูพอลี่โคตรโชคดีหนักมากสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ